เขายังไม่ลืมคุณนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขายังไม่ลืมคุณไปจากหัวใจเลยค่ะ ความรู้สึกของเขายังมีคุณอยู่เต็มหัวใจเลย เขายังส่องคุณอยู่เลย เขายังติดตามคุณอยู่เลย เขายังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ นึกถึงอะไรเก่าๆ ยังดูแชทเก่าๆ ยังดูภาพถ่ายรูปถ่ายที่เคยถ่ายด้วยกัน ข้อความที่เคยเขียนให้กัน ข้อความที่เขียนถึงกันนะ เขายังนึกถึงคุณอยู่เลยค่ะ เขายังไม่ลืมคุณไปจากหัวใจเลยนะคะ คุณยังอยู่ในความรู้สึก ในความทรงจำในความรู้สึกของหัวใจเขาอยู่เลยนะ เขายังนึกถึงคุณอยู่เลย ยังคิดถึงคุณอยู่เลยนะ ทุกครั้งที่เขาอยู่กับตัวเอง ทุกครั้งที่เขาอยู่คนเดียวนะ เขายังนั่งนึกถึงเรื่องเก่าๆ ยังคิดถึงอะไรเก่าๆ ยังนึกถึงวันวานเก่าๆ ที่มีความสุขด้วยกันอยู่เลยนะ แล้วก็เสียดายด้วย หรือว่าเสียใจด้วยนะ กับอดีตที่ผ่านมาที่อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณห่างหายกันไป ไม่ว่าคุณจะเลิกกันไปแล้ว หรือคุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่งอนกันทะเลาะกัน หรือรู้สึกไม่ดีต่อกันก็แล้วแต่ เขายังรู้สึกเสียดายเสียใจอยู่เลยนะ เพราะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขายังไม่ลืมคุณนะคะ เขายังไม่ลืมคุณเลย คุณยังอยู่ในหัวใจเขาอยู่เลยค่ะ เขายังไม่ลืมคุณไปจากหัวใจเลย เขายังส่องคุณอยู่ เขายังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่ เขายังนั่งดูแชทเก่าๆ รูปเก่าๆ ที่เราถ่ายด้วยกันอยู่เลยค่ะ เพราะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ เขายังไม่ลืมคุณนะคะ รู้ตัวไว้เลยเนาะ ใครรักนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ แล้วก็เป็นการส่งพลังงานให้เขารับรู้ว่าคุณเองก็ยังไม่ลืมเขาเหมือนกันเนาะ